เฮ้ยยังไม่หายอีกเหรอวะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ยัง เออดีไหม
เสื้อก็ยังไม่เปลี่ยนดูกูเป็นตัวอย่างเนี่ยดูกูเป็นตัวอย่าง
TEJTALKS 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 TEJTALKS
สวัสดีครับ
ครับ
ผมยศครับ
ผมมิวครับครับผม
เอ้ย ไหวไหมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่หายเลย
เออแม่งคอแห้งมากเลย
คอแห้ง
สากคอมากเลยเนี่ย
เฮ้ยจะถือว่าเป็นโชคหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
พอดีผมมีน้ำมา สามขวดเลยนะ
อ่า
เอ ออ่ะเอาไปขวดหนึ่งให้ให้ขวดเต็ม
ขอบคุณขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ฮะ
A few moments later.
ฮะ
ยังใช้ถุงวิ่งเหรอเนี่ย
ใช่อะ
เขาเขาไม่ให้ใช้เดี๋ยวนี้เขารณรงค์กันแล้ว
อันนี้ถุงร้อนอันนี้ถุงร้อนอันนี้เขาแจก
ไม่ควรใช้ไงถ้าแบบมันถือได้เนี่ยเราซื้อแค่ขวดน้ำไง
อ๋อรักโลก
อ่ะถูกต้องเขาก็รณรงค์กันอยู่
ที่ ที่รัฐบาลรณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงอ๋อ
อ่ะถูกถูกต้องเราต้องช่วยกันดิ
กูไม่เข้าใจหรือมึงไม่เข้าใจ รักโลกเนี่ยมึงมึงเข้าใจ
เข้าใจ
มึงไม่รู้คุณค่ามัน มึงลองคิดตามกูนะตอนนี้ไม่มีถุงพลาสติกแล้วตอนนี้ไม่มีถุงพลาสติกแล้วห้ามแจก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เวลาของที่มันมีน้อยหรือมันไม่มีเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรสินค้าเนี่ย
เขาก็ต้องเรียกว่ามันก็ต้องเป็นของหายากดิถูกปะล่ะ
ของหายากหรือว่า limited อะไรเอ่ย
Edition
Edition อ่าถุงหายากไหมตอนนี้ถุงพลาสติกหายากไหมเขาไม่แจกแล้ว
อ่า คุณกำลังจะบอกผมว่าการที่เขาไม่แจกถุง
อ่า อืม
มันจะกลายเป็นของหายาก
มันจะมีคุณค่าขึ้นมา มันจะมีราคาขึ้นมา
คิดไปเองหรือเปล่า
อ๋อไม่เชื่อ อ่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บสะสมมาแล้วเป็นคอลเลกชัน
คุณเก็บสะสม
อ่าเก็บสะสมอะไรเอ่ยทาดาถุง
อันนี้คือของสะสม
ของสะสม
คือคุณก็มีความหวังว่าเฮ้ยมันมันจะเป็นของมีค่าเลย
มันไม่ได้เรียกว่าความหวังมันเรียกว่าความเป็นจริง อ่าไม่
อ่ะอ่ะไหนไหนอธิบายดิ
ไม่ไม่ไม่สาธยายเยอะเดี๋ยวลองดู คอลเลกชันผมกันแล้วกัน
อ่ะมา
อืมเอาแบบว่าจากตัวธรรมดานะถุงไดโซ
อ่ะดูได้สด
ถุงไดโซปีสองพันสิบเจ็ด รุ่นที่ยังใช้ถุงเป็นสีฟ้าอยู่
อ่า
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว
อ่ะฮะ
อ่าเดี๋ยวไม่มีแล้ว เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
หายากไม่มีละ
คุณก็ไปเก็บถุงสีชมพูอันนี้ผมให้คุณไว้เป็นของกำนัน
เฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก
ราคาร้อยหนึ่งแล้วมั้งตอนนี้ถุงใบนี้
รอเก็บเลยนะเก็บเลย
เช็คตลาด อืมเก็บไว้อันนี้ให้ แล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไป
อันนี้ดีดีแบบแพงขึ้น
อันนี้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเทสโก้โลตัส ปีหนึ่งสอง
เฮ้ย
ยังใช้ตาเป็นเลขหนึ่งอยู่
อ่า
ว่าถูกชัวร์ปีหนึ่งสองตอนนี้เทสโก้โลตัสเขามีข่าวว่าจะย้ายฐานการผลิตกลับไปที่อังกฤษแล้วนะ
อ้าว
เดี๋ยวเทสโก้โลตัสจะปิดแล้วเนี่ยไม่แจกถุงด้วยแล้วก็ไม่มีแล้วด้วย
ไม่มีเนี่ยมีฟอนต์ภาษาไทยด้วยใช่ไหม
ไม่ อืมไม่มีในไทยแล้วเดี๋ยวจะไม่มีในไทยแล้วอันนี้เก็บไว้
โอ้โหอันนี้ของอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริง
อันนี้อันนี้คุณค่าอันนี้คุณค่าคุณค่าอีกร้อยปีถ้าเกิด ขายเนี่ยน่าจะล้านหนึ่ง มูลค่านะ น่าจะเกิน
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
น่าจะเกินนะมั้ง อืมอันนี้ผมเก็บไว้เอง
อัน
อันนี้ให้
สภาพดีโลโก้ไม่ลอก
อ่า อันนี้ให้ไม่ได้ สุดท้ายเลย ของที่มีใช้อยู่ทุกวันแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว โคตร limited หายากมาก
อ่ะมันคืออะไรวะ
ถุงเซเว่น ถุงเซเว่นสีขาว ปีหนึ่งเก้า มีตาเซเว่น Go Green นี่รักโลก
อ่า
ตอนนี้ไม่มีแจกแล้ว
เออถุงนี้ไม่มีแล้วในเซเว่นดูวะถุงขาว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว เห็นเริ่มเห็นคุณค่าหรือยัง ยิ่งยิ่งถุงใบเล็กนี่ยิ่งไม่มีแล้วนะ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
ของจุกจิกไม่มีแล้วนะอ่า
อ่า
ไม่ให้ใส่ของจุกจิกแล้วนะ อันนี้ถ้าหากันตามท้องตลาดตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าเกิดจะหาได้เนี่ยต้องไปหาตาม กองขยะ
อ่ากองขยะ
กองขยะยังพอมีอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ว่าจะไปใหม่อีกรอบนึง
อ่ะปกติคุณก็ไปปกติ
ไปมาแล้ว
ไอ้ยผมผมถามขอจับนิดนึงได้ไหมผมอยากถามนิดนึง
นิดนึงนิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียว โอเคผมมีคำถาม
อ่า
อย่างผมสะ
ได้ฟรีอ่ะ
สะสม figure เงี้ย
อืม
สี่สิบห้าสิบปีผมว่ามันก็จะเริ่มพังแล้วนะ
อืม
ยังถุงดิ
อืม
มันจะมีสินค้าประเภทไหนที่แบบการันตีเลยว่าอย่างต่ำสองร้อยปี
อ่า นี่เขาการันตี
อ่า
องค์กรแบบลดขยะของโลกเขาการันตี อันเนี้ย อยู่เกินล้านปีแน่นอน อีกล้านปีก็ขายได้อะ
ขายให้ใครอ่ะ ลูกหลานไง
เอ้า เอ้า ลูกหลาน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 ก็ขายได้อะ
อย่างฟอสซิลอ่ะ
อ่ะยังเป็นล้านปียังอยู่เลยเออ
อ่า
แล้วนี่ทำไมไม่อยู่ อันนี้ อันนี้น่าจะนานกว่าฟอสซิลด้วย ย่อยสลาย
สภาพเนี่ยถ้าดีอ่ะ
อืม ถ้าดีอะเก็บไว้เป็นล้านปีเลย อันนี้เดี๋ยว มันยังแจกอยู่ แต่ในเมื่อคุณรู้คุณค่าแล้ว อันนี้ผมให้คุณเก็บไว้แล้วกัน
อ่าขอบคุณครับ
อันนี้ผมมีแล้วเป็นประมาณพันกว่าใบ ตั้งแต่เขา
ซื้อซื้อทุกวันเลย
ก็ขอเขามาบ้างอะไรบ้างเออเขาไม่ใช้ไงผมก็เก็บ
อ๋อเขาเขาไม่เห็นค่า
อืม อันนี้ผมให้คุณไว้
เอ้ย ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
สิบบาทแล้วมั้งตอนนี้ ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคอลเลกชันของผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคอลเลกชันหน้าของผมเนี่ย
อ่า
หรือของคุณเนี่ยจะเป็นอะไร ไว้ติดตามกันคอนเทนต์ต่อไปว่า คอนเทนต์หน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ที่ด้านล่างใต้คลิปของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ